ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปพิเศษครับผม นะฮะ พิเศษที่จะมาแนะนำ นะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ครับผม นี่ผมจะบอกจุด ที่เราจะประกอบที่เราจะประกอบนะฮะ เราใช้ครีมเนี่ยฮะนี่ ครีมตัดไม่ใช่ตัดนะฮะ นี่ไอตัว Input แล้วกาวเนี่ยฮะ มันจะหลุดครับผมนี่บีบบีบก่อนเลยครับผมนิดนึงครับผมนี่บีบให้มันล็อกไปเนี่ยเนี่ย เนี่ย บีบ นิดหนึ่งครับไม่ใช่ตัดนะฮะ บีบลงนะ นี่ หาครีมปากจิ้งจกก็ได้ แต่ผมใช้ ครีมตัวตัดเนี่ยฮะ นี่ บีบลงครับผม นะ นี่ ตรง ตรงด้านล่างนี่แหละครับผมนี่ บีบลงนะ ไม่ตัดนะบีบลงให้มัน ให้มันบี้นิดนึงครับผมเนี่ย นี่ฮะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะฮะผม นี่ เราต้องเช็คด้วยนะฮะเราซื้อบอร์ดมาเนี่ยครับผม เช็ค ตัวนี้ด้วยฮะ ถ้ามันน้อยไปเนี่ยเราต้องเพิ่มนะฮะ นี่ผมลงเองลงให้หนานะฮะนี่ ลงให้กลมบล็อกเลยฮะ เวลาเราบัดกรีแล้วมันจะหลุดนะฮะนี่ถ้าเราใช้ความร้อนปุ๊บ บางช่างเขาไม่ได้ล็อก เขาทำให้สวยนะฮะแต่เราเขาไม่ล็อก ทาฟักขูดแล้วก็ทาฟัก แล้วก็เอาตะกั่วลงนะ เพื่อล็อกไว้แต่ต้องบีบก่อนนะ อีกจุดหนึ่งครับผมตัวนี้ครับผมนี่นี่นี่ นี่ จะชอบหลุดนะ ถ้าแบบช่างที่ชอบงานสวยนะ พอเราใช้หัว หมดแรงเล่นตรงนี้ เห็นหลุดครับผม อย่าลืม ครีมครับผมสำหรับผมเนี่ยผม ใช้ครีมบีบนะฮะ นะฮะ ใช้ครีมบีบครับผมเนี่ย แต่ผมไม่ได้ตอนเราต้องเอาออกก่อนนะ นี่บีบบีบเข้านะ แต่ผมเอาออกเอาออกก่อนนะนี่ บีบเข้าให้มันแน่น บางช่าง เขาทำให้สวย เขายัดอย่างเดียวเขาเขาไม่ได้บีบล็อกตัวนี้ก่อนนะนี่เราต้องล็อกก่อน พอเรา ตะกั่วลงปั๊บไอ้นี่หลุดครับผม นี่ ลากฟันหลุด นะ ประสบการณ์ที่เคยซื้อ ของช่างที่ทำให้สวยแต่นี่ผมลงเองครับผมนี่เรา บีบป๊อป นะฮะ แล้วก็ใช้กีม นะฮะบีบเนี่ย บีบให้มันล็อกไม่ใช่บีบตัวนี้นะฮะตอนที่เรา เราต้องเอาออกก่อนนะนี่ ต้องเอาออกก่อน บีบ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 ให้มันเข้ากัน ให้มันแน่นให้รากฟันเวลาเรา ลงตะกั่วปุ๊บ รากฟันหลุดนะเพราะผมจะ ผมจะบัดกรีด้านล่างนะนี่ผมจะบัดกรีใส่สายไฟ ด้านล่างนะท่านผู้ชม ทั้ง เอฟ ซี มือใหม่นะ มือเก่ามือใหม่หรือยังไงก็แล้วแต่ครับผม ผมจะ ใช้สายไฟ สายไฟก็หาไม่เห็นนะ ว่าง่ายครับผมใช้สายไฟบัดกรีด้านล่างนี่แหละผม ถ้ารากฟันเราไม่ได้บีบ พอเราเอาตะกั่วลงปุ๊บพอเอา หัวแรงลงปุ๊บ รากฟันหลุดครับผม นี่ ผมมาบีบ บีบก่อนให้เป็นคลิปพิเศษนะฮะบอกจุด นะ ที่มันจะหลุดนะ นะ ที่มันจะชอบหลุดนะสมัยก่อนผมก็ซื้อเขา บางเจ้าที่ผมซื้อมาผมก็ ผมก็ดูดออกก่อนแล้วแล้วก็ บีบบีบบีบให้มันแน่นนะ นะฮะ นี่เป็นคลิปพิเศษนะฮะในการแนะนำครับผมจุด ที่มันจะ มีปัญหา พอเราลงไปแล้วนะฮะพอเราวางแล้วนะไอ้นี่หลุด นะฮะ พอเราวางแล้วนะฮะ เราไม่ล็อกนะฮะ เราไม่ล็อกสองจุดนี้พอเราเอา หัวแรงจี้จี้ปุ๊บ ถูกความร้อนปุ๊บไอ้นี่หลุด เสานี่หลุดลงล่าง แล้วก็ต้องรื้ออีกครับผมมันมันจะยากครับผมนี่ผมแนะนำ ให้บีบนิดนึงครับผมนี่ ใช้ปากจิ้งจกแหลมๆไอ้ที่ผมใช้ ไอ้ตัวนี้นะฮะนี่ไอ้ตัวที่ตัดนะฮะ ไม่ใช่ตัดให้ขาดนะไม่บีบพอให้มันตึงๆดูแล้ว นะฮะอย่าไปตัดให้ขาดนะ <laughs> อ่าดึงพอตึงๆแล้วก็ ให้ ตาฟัก ตะกั่วลงล็อก นะล็อกตรงที่เรากดลงนี่แล้ว นะ ถ้าฟัก ตะกั่วลงล็อกตรงที่ เราบีบลงนี่แล้วเพื่อให้มันล็อกอยู่ นะฮะบางท่านก็เจอครับผมผมได้สอบถาม เอฟ ซี หลายท่านอยู่ครับผมว่าเป็น หลุดไหมเสาหลุดหลุดตัวนี้หลุด แล้วก็ตัวนี้หลุด หลุดปุ๊บงานเข้าหรือโอ้โหเสียเวลาครับผมนะ ช่างบางคนก็ไม่บีบครับเขาพบ ผมก็แต่ผมนี่บีบนะแต่ผมประกอบอย่างผมจะบีบบีบบีบ เพื่อให้มันแน่นนะ นะฮะเพื่อให้มันแน่นแล้วก็จะทำให้ เวลาเราบัดกรีแล้ว มันจะดวกกว่ากันครับผม คลิปนี้สั้นๆครับผมแนะนำ นะฮะ คลิปหน้าก็เป็น อี พี ที่ ที่ห้าครับผมก็จะได้ลงบอร์ดแล้วก็ ลง นะฮะเป็นโมดูลครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผม อย่าลืมนะครับดู ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับนะครับท่านผู้ชมนะฮะเพื่อให้ น้องได้มีรายได้ครับผม ในการโฆษณานั่นแหละครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ